ค่ะ
มาชิมให้
ป๋าชิมนิดนึงค่ะป๋าคะอร่อยไหมเอ่ยอ๋อโอเค
อ่า
อ่า คุณพ่อนะคะ คุณพ่อมา
หวานพอดีเค็มพอดี
พอดีนะคะ
ไม่เออ
เป๊ะเลยนะคะ อ่าสรุปว่าป๋าบอกเป๊ะเลยเอาติดใจเอาเติมให้ป๋านิดนึงค่ะ จัดเลยอ่ะ
เอานั้นเลยค่ะ จัดเลยค่ะนั่นแหละ
หมดเลยเอาเทให้ป๋าหมดเลย
นั่นแหละค่ะ นี่ติดใจ
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยนะคะ อ่า คนรุ่นนี้การันตี ใครจะเชื่อไม่เชื่อว่ากันไปนะคะ
นั่นแหละ
โกหก
ไม่ได้โกหกขอบคุณมาก ๆค่ะ
อันนี้นักชิมนะ
โอ้
โอ้นักชิม
นักชิมค่ะคุณป๋า
ยกนิ้วให้หน่อยค่ะป๋า
อ่า ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ คุณพ่อ
อันนี้นักชิมนะ
อืม
ขายก๋วยเตี๋ยวมา
คุณ
สามสิบปีแล้ว
คุณพ่อขายก๋วยเตี๋ยวมาสามสิบปี โอ้สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ
อ้าวที่ร้านได้เจอชวนชิมด้วย
อ๋อที่ร้านได้เชลชวนชิม
อ่า
ตั้งแต่สมัยก่อนนู้น
เรียบร้อย โอ้ยสุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ
สมัยก่อนดังค่ะ เชลชวนชิม
ค่ะ
โลโก้
รสชาตินี้
ขายขายอยู่บ้านนอกนะไม่ใช่ที่นี่
โอ
อ๋อค่ะ
ได้เจอชว้นชิม
โอ้สุดยอดเลย
ค่ะ สุดยอด สุดยอดมากๆอืม
ป้ายก็ยังอยู่เลย ป้ายแผ่นทองเหลือง
ค่ะ
โอ้โห
อ่า นะคะ รสชาตินี้นะคะ โด่งดังไกลไปถึงอเมริกาและฝรั่งเศสด้วยกันนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ เรายินดีมาก ๆ เลยนะคะซูเปอร์ VIP ยินดีรับใช้ผู้คนทั่วโลกนะคะ
เส้นนี้นะคะ
ขอให้ทุกท่านได้รับความอร่อยนะคะ และ 505 ของเรานะคะดิวกันนะคะ 505 มีเส้นนะคะซูเปอร์ VIP มีน้ำซุปน้ำซอสสำเร็จรูปค่ะ ขอบคุณมากค่ะป๋าจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ได้เลยค่ะ